จัดไปครับวัยรุ่นนะเมื่อนี้แพ็คคู่ครับสองคู่หูดูโอนะมิลานปี สองพันสิบเก้า ออโต้ครับพี่น้องนะออกรถศูนย์บาทครับพี่น้องไปครับพ่อเกษมทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เลือกซื้อขายกันครับผมนะมิลานปี สิบเก้า ออกรถศูนย์บาทนะ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทครับพี่น้องเกียร์ออโต้เลยนะตัวใหม่ล่าสุดครับพี่น้องนะโอ้โห โคตรงามฟรีดาวครับบัตรประชาชนใบเดียวนะใส่แค่บัตรประชาชนใบเดียวจองครับไม่ต้องเสียค่าจองฟรีจองไม่สามหมื่นโลเกียร์ออโต้นะจุงหน้าจอตัวรองท็อปตัวนั่นตัวท็อปนะจบศูนย์บาทออโต้ด้วยนะสามหมื่นโลชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะเอาคันไหนแคปทะเบียนรถสั่งจองไลน์แอดเข้ามาครับพี่น้อง จัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับบุงรับเหมาก่อสูงก่อสร้าง เอามาลด อาชีพที่มันซื้อยากรถพุ่งรถพ่อกรีดยุงกรีดยางวินขับแก๊บหกล้อสิบล้อขับแมคโคร นะ ไอเสมจัดได้ทุกอาชีพละไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะนะทุกอาชีพมาหาไอเสมคอยเป็น เอฟ ซี ไอ นะโอเคป่ะพี่นุ่นโอเคป่ะเออเครื่องเดิมๆนะไม่ไม่เก็บเก็บ นะหน้าเดิมยังเดิมเบิดฝาโปร่งมีห้อยถอดหน่อยนึงก็เก็บสีมาเป็นบางชิ้นแต่บ่มีเฉียวบ่มีชน ฝากระโปรงเดิมๆเครื่องเดิมๆพันสอง ปีสิบเก้าลองท็อปตัวนี้ตัวท็อปนะตัวนี้ตัวท็อปสุดหลังคาดำ นะไม่สามหมื่นตัวนี้ไม่แสนหนึ่งนะเลือกเอาไม่แท้มาหลายขายตามหลายมาหน่อยขายตามหน่อยฟรีดาวทุกคันบ่เว้าหลายเก็บข้อนี่ขนาดบ่เว้าหลายยังเก็บข้อนะนี่ซื้ออยู่เว้าหลายเก็บข้อนะได้ <laughs> หยอกหยอกหยอก ตัวนี้ตัวท็อปสุดเด้อกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่แสนสี่ออโต้หน้าจุงหน้าจอ โอ้ยจัดให้ครับพี่น้องเอาไปครับปีนี้ผ่อนสี่พันพอโอ้โหไล่มาคอดหลังคา สุดของ นะโอ้โห เดิมทุกจุด รถไม่เคยติดแก๊สนะ คันติดแก๊สบอกว่าติดคันบ่ติดบอกว่าติด <laughs> กูหลอน <laughs> หยอกหยอกหยอกบ่ติดก็บอกว่าบ่ติด นะ โอเคป่ะติดก็บอกว่าติดเออ นะ กูชักจะสับสนกับชีวิตกูแล้วเอาง่ายๆว่าไปว่าไม่ใช่งงเอาไปเอาฟังง่ายๆบ่ติดทั้งสองคันเด้อสูนะเดี๋ยวจะโทรมาไอ้คันไหนไม่ติดแก๊สคอยเอาจากคันหนึ่งเอาอีกกูหลอนอีก
แพงน้ำมันแพง
<laughs> อันนี้กูเปิดของเครื่องยัง อ่ะยังอ่ะ เครื่องน้ำเดิม ยังไม่ได้ล้างหรอกสูหากระซื้อเขาเมื่อนี่แล้วพร้อมกัน นะแก้มเดิม เรื่องนึงเดี๋ยวล้างให้พี่น้อง บ่ยากดอก นะเอาไปสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทปีสิบเก้าแพ็คคู่ นะคันซื้อสองคน <laughs> เดี๋ยวลดให้พิเศษ <laughs> ไอ้ จองสองคันพร้อมกันเลย โอ้ยอย่าหายเด้อสูอย่าหายเด้อเอาให้คนอื่นเด้อเหลือไว้คนอื่นนะผู้เดียวจะซื้อสองคนเลยไอ้มวยออกผู้เดียวจะซื้อสองคันเลยยอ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 เอาคนละคันพ่อเออไม่ได้ซื้อสองคันเลยนะมามิลานปี สิบเก้า พี่น้อง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาท พิเศษครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน ปีแรกผ่อนงวด สี่พัน หลังจากนั้นผ่อน หกพัน ตลอดสัญญานะออกรถศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพนะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดบริการให้สัญญาฮอดหน้าบ้านส่งฟรีฮอดหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และก็ยังพออยู่แค่นั้น แคปหน้าจอนี่มาเอาคันใดก็สั่งรับส่วนลด สองหมื่น บาท นะรับส่วนลด สองหมื่น บาท ผู้ใดกดแชร์คลิปวิดีโอนี่กดแชร์ไปพ่อแม่พี่น้องมี แนะนำมาจองไอเสมให้ค่าขนม ห้าพัน ให้ค่าอินเทอร์เน็ต ห้าพัน โอเคป่ะนะ จองผ่านออนไลน์นะค่าจัดให้ฟรีค่าโอนฟรีบริการเซ็นสัญญาฮอดบ้านส่งรถฮอดบ้านถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกรองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังขายหนึ่งปีเต็มดาวบิวสามารถอีกหนึ่งปีเต็มอยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้อีกโอเคป่ะ โอเคป่ะ นะฝาก เอฟ ซี พ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไป นะแชร์ไปลนุนะแชร์ไปเถอะแต่ไปคู่ไหนก็แชร์ไปเถอะนะผู้ใดจะซื้อจองครับเบอร์โทรศัพท์ Facebook YouTube Facebook ปักหมุดอยู่เทิง YouTube ปักหมุดอยู่ข้างล่างติดต่อหาไอ้เสมเลยเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้พี่น้องเอาไปทำมาหากินหน่อยครับ นะโอเคป่ะ นะโอเคป่ะโอเคนะคอมเมนต์ด้วยโอเค โอเคไปว่าอีหยังจองในสูบนโอเคอย่างเดียวเลย <laughs> อ้าวมิลานปีสิบเก้าดาวศูนย์บาท งวดผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทครับพี่น้อง แก้วออโต้ด้วย